มาครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ วันนี้มาพบกับผมช่างไก่นะครับ วันนี้เนี่ยครับกองแอ่งแมงนะครับ งานเครื่องยนต์4จังหวะนะครับ หัวข้อของวันนี้เรื่องนี้ก็คือ นายช่างรู้ได้ยังไงว่า เขาใช้งานแล้วเป็นยังไงทำไมเครื่องถึงพังลักษณะนี้นะครับ ในประสบการณ์นะก็คือผมจะอธิบายให้ฟังว่า การที่เรารื้อซ่อมเครื่องเนี่ยเรารู้ได้ไงว่า สาเหตุ ที่มันเริ่มต้นที่จะเสียเกิดจากจุดไหนบ้างนะครับ นะ คือผมก็เหมือนประมวลภาพคิดเอาเองนะครับว่า เขาใช้งานมาประมาณนี้นะแล้วก็เป็นลักษณะนี้แล้วมันส่งผลมาถึงตรงนี้ตรงนี้นะครับ นะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังไปทีละจุดนะครับ ตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์4จังหวะครับ Honda นะครับที่หลายๆท่านบอกว่าผมซื้อ Honda มา 2,990 นี่ครับ Honda 2,990 นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นนะ ผมบอกไม่มีหรอกครับ Honda 2,990 บาทไม่มีแต่ลูกค้าก็ยืนยันนะ ว่าซื้อมาใช้ดีดีนะครับนี่เอาวางนะครับเห็นไหมหน้ากากสติกเกอร์นะครับ อันนี้โยนทิ้งไป <laughs> นะครับกับ ของที่นายช่างบอก Honda เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ อีกตัวที่นอนเอ็งแมงอยู่นั่นแหละครับเนี่ยนะเห็นไหม ตัวนี้คือตัวแท้นะครับ ตัวนี้ตัวราคา 8,000 กว่าบาทนะครับ นี่แหละครับ นะไม่มีนะครับ Honda แท้ในราคานี้ไม่มีนะครับกลับเรียนพ่อแม่พี่น้อง FC ตามตรงนะครับ อย่ามาเถียงเอากับร้านข้างๆกูๆนะครับ <laughs> อันนี้กลับเรียนให้รู้นะว่ามันไม่มีนะครับ เอาตัว Honda ที่ล้มก่อนนะครับที่เราเห็นนะครับก็คือพี่เขาทำการไปซ่อมบำรุงมาจากที่อื่นนะครับแล้วมีปัญหาเรื่อง รอบเครื่องไม่แรงไม่จัดนะครับ ได้ทำการ service พวกคาร์บูเรเตอร์มาใหม่นะครับแต่ว่าใส่เป็นของ เทียบของเทียมนะครับแล้วปรากฏว่าตัดหญ้าแล้วไม่แรงเหมือนเก่านะครับผมก็เลยทำการสลับเป็นคาร์บูเรเตอร์ของแท้ของ Honda ให้นะครับ อันนี้ถ้าคนที่ใช้ Honda แบบ ทุกวันทุกวันแล้วประจำประจำมาจับจุดได้เลยนะครับว่าเปลี่ยนของเกรดนี้มาเป็นแบบนี้เปลี่ยนแบบนี้มาเป็นแบบนี้นะครับ เราบอกว่าซื้อมาก็200กว่าบาท นะ ผมก็เลยแนะนำบอกใช้ตัวเดิมแล้วครับแนะนำถ้าลูกเดิมยังอยู่ก็แนะนำให้เอามาซ่อมนะแต่เพื่อ พี่เราแจ้งว่าไม่มีนะเขาช่างไม่ได้ให้มาก็เสร็จโกครับจิโกเก็บแล้วนะครับประมาณนั้น นะ มาคุยเรื่องตัวนี้ ที่พังนะครับ แล้วผมถือของกล้องไปให้ดูนะ ไล่ตั้งแต่อาการเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้มันเป็น Honda เทียบหรือ Honda เทียมนะครับ ประเด็นคือ นี่นะเพื่อนๆ ผมจะให้เพื่อนๆนึกภาพตามผมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ลูกค้านะครับทำการใช้ใส่เป็นเอ็นตัดหญ้าตัดนะครับ มาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ทีนี้มันส่งผลตรงไหนนะครับ ก็คือไอ้หญ้าเนี่ยมันเข้าไปพันตรงคอหัวเนี่ยครับ ก็คือไม่ได้แกะเลย แล้วตัวหัวเนี่ยมันค่อนข้างฝืดครับ เห็นไหม นี่ เห็นไหมพอมันฝืด มันส่งผลไปที่อะไรนะครับ ส่งผลมาหาตรงนี้ครับ แกนเฟืองครับ นี่ กล้องผมโฟกัสไม่เลย ไม่เห็นอะไรเลยวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นไหม เฟืองแกนครับมันลู่ คือมันรีบอ่ะ เห็นไหม มันจับกันไม่เต็มนะเนี่ย เหลือบางๆนะครับ นะ ตัวถ้วยนี่ก็คือ รูดไปแล้วครับ เพราะมันบางนะ มันก็เสียงดังฟืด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 นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเครื่องเสียงดังนะ ตอนแรกก็ ทำการเปลี่ยนแกนกับตัวถ้วยตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ นะ ก็ยังมีอาการอยู่ ทีนี้ ผมสันนิษฐานว่า หลังจากการที่ไปใช้แล้วไอ้หญ้าพันหัวเกียร์ แล้วมันทำแกนรูดทำถ้วยคลัตช์ตัวนี้เสียครับ ถ้วยคลัตช์รูดนะ ลูกค้าคงรู้สึกว่ามันไม่แรงมาครับ ก็เลยไปทำการ เชื่ออาจารย์ใหญ่นะ อาจารย์ใหญ่บอกว่า ให้ยืดสปริงคลัตช์ครับ มันจะได้เร่งนิดเดียวและจับไปนะเห็นไหม เร่งนิดเดียวและจับไปนะครับ แต่ประเด็นคือข้อเสียคือเครื่องมันทำงานหนักมันไม่ได้พักเลยนะเพื่อนๆนะ อย่าหาทำนะครับ สปริงคลัตช์ควรจะกระชับนะครับ ไม่ควรจะยืดอย่างนี้นะครับ เครื่องไม่ได้พักนะครับ รอบต่ำรอบเบาเครื่องนี้ก็ไม่พักนะครับ มันก็จะหน่วงเครื่องหนัก เครื่องก็ต้องเร่งตลอดเวลาภาระเครื่องเยอะนะครับ มาต่อนะครับ เพื่อนๆนึกภาพออกนะ นะครับ รถแถวบ้านผมก็ดังดีเหลือเกินโอ้โหยังไง <laughs> เอามาครับต่อครับ ก็คือ หญ้าพันคาในหัวเกียร์ ไม่ได้แกะหัวเกียร์ ไม่ได้ดึงหญ้าออกนะ หัวเกียร์ก็เลยฝืด ก็คงไม่ได้จับด้วยครับว่ามันฝืดหรือไม่ฝืดนะ ทีนี้ก็คือ เริ่มเสียงดังก็เริ่มไปดูคลัตช์ดูอะไรก็คงไปยืดสปริงคลัตช์มานะครับ สปริงคลัตช์ก็เลยยืดนะ ยืดและเครื่องไม่ได้พัก พอเครื่องไม่ได้พักมันจะเป็นอาการประมาณไหนแล้วเพื่อนๆ นี่นะ เสื้อลูก เสื้อสูบยังปกตินะครับยังไม่มีรอยนะแต่เราจะสังเกตเห็นว่า เนี่ยครับน้ำมันเครื่องดำๆนะ จะมีสะเก็ดคาอยู่เดี๋ยวนะโอ้โทษทีครับ มันมืดแล้วนะผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนกลางวันให้ FC ดูนะ มันก็จะมีก้อนๆสะเก็ดนี่เห็นไหมเนี่ยนะตรงเนี้ยนะ สังเกตออกนะมันก็จะไม่ไหม้ดำๆเงี้ย นะครับแล้วมันส่งผลมาตรงไหนครับมาตรงนี้นะ นี่ เพื่อนๆ FC ดูนะครับพอเครื่องไม่ได้พักมันก็ทำให้ ตัวส่งกำลังตรงข้อเหวี่ยงนะครับหลวมเห็นไหม มันได้รับภาระเยอะนะครับห้ามนะของใครก็ได้สปริงคลัตช์ขาดหรือว่าใบหมุนตลอด ก้านหัวเกียร์ฝืดๆนะครับหนืดได้แต่ห้ามฝืดนะครับหนืดคือจระบีมีนะครับ โอเคถ้าลื่นมากคือจระบีหมดนะครับต้องอัดเข้าไปนะแต่ไม่ใช่ฝืดนะครับ จำไว้นะอันนี้ผมมาสอนนะครับ นะครับพอมารับภาระเยอะๆลูกสูบเนี่ยครับ ยิ่งมันเป็นของคุณภาพทั่วๆไปธรรมดาแล้วมันก็เลยแตกออกเห็นไหมที่แตกครับ เนี่ยครับ ด้านข้างนี้ก็แตกออกเลยนะครับ อันนี้ถ้าเราจะซ่อมก็คือเปลี่ยนลูกสูบครับเปลี่ยนข้อเหวี่ยงครับเสื้อก็แค่ล้างทำความสะอาดประกอบกลับนะครับแล้วก็เปลี่ยนแกนกับถ้วยคลัตช์นะครับใช้ลูกปืนตัวเดิมก็ได้นะครับ ไอหัวเกียร์เนี่ยผมก็เคลียร์เศษหญ้าเศษดินออกไปแล้วนะครับแค่นั้นเองก็ใช้งานได้ต่อนะ แต่ว่าก็ เนี่ยแหละครับอะไร Copy ก็คือ Copy วันยังค่ำนะครับ นะ มันใช้งานได้ครับแต่ว่าความคงทนนี่ก็ เทียบของแท้ไม่ได้นะครับ นะ เทียบไม่ได้เลยนะครับทั้งเหล็กทั้งก้านทั้งลูกปืนทั้งอะไรอย่างงี้คนละเกรดกันนะครับราคาก็เลยสูงนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็แล้วแต่ตามใจเรานะครับชอบแบบไหนเราก็จัดตามนั้นเลย แต่ ก็เนี่ยแหละครับเวลาเราใช้เครื่องเราควรจะ หมั่นตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์เสมอๆนะครับ ไม่ใช่ว่าฉันสตาร์ทติดน้ำมันเครื่องฉันไม่ขาดฉันก็ใช้เลยอย่างนี้มันก็ ไม่เหมาะนะครับก็ไม่เหมาะนะควรจะจับดูใบเช็คใบมีดอันดับเบื้องต้นนะครับก่อนจะตัดหญ้าคือเช็คน็อตใบมีดน็อตคลายไหมใบมีดมีรอยแตกร้าวหรือเปล่านะครับ ทำการหมุนหัวเกียร์ดูครับว่ามันอยู่ระดับความฝืดระดับไหนนะครับแล้วก็ แค่นั้นครับน้ำมันเครื่องเราก็มาดูน้ำมันเครื่องว่าพร้อมไหมใสสะอาดพอดีไหมควรถ่ายหรือเปล่าครับก็ค่อยยกเครื่องไปใช้งานนะครับ แต่เราใช้งานประจำเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราตัดนานเท่าไหร่มาแล้วเราเปลี่ยนหรือยังน้ำมันเครื่องเงี้ย จระบีเราอัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ความผิดปกติมันมีตรงไหนบ้างเงี้ยตัดไปแล้วมันสั่นเกินไป อย่างเงี้ยครับใบมีดอาจจะใส่ไม่ลงล็อกอย่างงู้นอย่างเงี้ยครับก็หมั่นตรวจเช็คเครื่องยนต์สม่ำเสมอนะครับ อันนี้ฝาก แนะนำนะครับสำหรับ FC นะ ก็ผมเป็นช่างผมก็อธิบายแนวนี้ว่า เครื่องตัวนี้สาเหตุที่เสียไล่ขึ้นมานั่นก็เกิดจากหัวเกียร์ ขี้ดินและเศษหญ้าครับมันไปพันหัวเกียร์มันทำให้ฝืดพอฝืดปุ๊บเครื่องรับภาระเยอะนะครับ แกนรับภาระเยอะกระถ้วยคลัตช์ก็เลยรูดนะครับก็เลยบางพอบางปุ๊บเครื่องอาจจะรู้สึกว่าไม่กระชับไม่แรงก็ไปยืดสปริง พอยืดสปริงปุ๊บ เครื่องเกิดการรับภาระที่เยอะขึ้น ทีนี้ก็พวกมันเริ่มร้อนไงเพื่อนๆแล้วอะไหล่มันเกรดเนี้ยมัน ก็แตกออกคุณภาพภายในไม่ได้ก็คือจบครับ สิ้นชีพ โดยเร็ว ก็แค่นี้ครับฝากเตือนถ้างานซ่อมเดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะครับตอนนี้ก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว นายช่างจะเริ่มสอนงานให้ทีละนิดนะครับ ก็มันเป็นวิชานะเพื่อนๆไม่อยากให้กันง่ายๆนะก็ อยากให้ติดตามแล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆครับนะถ้าเพื่อนๆ เบื่อรำคาญก็ดูช่องอื่นก่อน <laughs> ดูเขาไว้ก่อนนะเขาสอนดีนะแต่นายช่างขอห่วงไว้หน่อยนะครับแต่ก็อธิบายให้เราเป็นคนที่จุดแรกครับกับการเป็นช่างคือต้องรู้จักสังเกต รู้จักพิจารณานะครับแล้วก็รู้จักคิดวิเคราะห์นะครับ นะนึกภาพให้ออกครับ งานเป็นช่างไม่ใช่เรื่องยากครับคุณรู้ว่าจุดเสียตรงไหนคุณก็เปลี่ยนจุดนั้นออกไปใส่ของใหม่แทนที่ประกอบให้เหมือนเดิมเครื่องก็จะมาติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ครับง่ายๆนะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปอยากรู้นะ เพื่อนๆอยากรู้อยากเป็นช่าง ก็ไปซื้อเครื่องใหม่อีกเครื่องนึง ก็เอาเครื่องพังมาแล้วเพื่อนๆก็รื้อกลับไปกลับมาเครื่องเก่ากับเครื่องใหม่แค่นี้ครับประกอบให้มันเหมือนเดิมก่อน ถ้าเพื่อนๆทำได้ก็เป็นช่างที่ดีได้ครับ แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ